ครับอ่านี่อีกไซต์งานหนึ่งนะครับ มาติดตั้งระบบเปิดปิด ไอ้พัดลมโดยตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับ อันนี้เซ็นเซอร์ตัวอย่างนะครับ อันนี้มันตรวจจับอยู่แล้ว อันนี้ก็ ปรับพัดลมก็คือปรับปกติ นะฮะพอถึงเวลาประมาณสัก สิบห้า นาทีไม่มีคนเดินผ่านตรงนี้พัดลมก็จะปิดเอง อันนี้อันนี้คือมันมันเซ็นเซอร์มันทำงานแล้วไปดูอันที่ยังไม่ทำงาน อ่าก็จะเป็นอันนี้นะฮะ อาจจะผมเลยลองเดินผ่านไปดู เห็นไหมครับ นี่พอคนเดินผ่านปุ๊บพัดลมมันจะติด อันนี้เขาเรียกว่าระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับ อันนี้จะติดไว้สามจุด จุดละสองชุดก็คือพัดลมสองคู่อ่าแล้วก็อีกอีกอีกอย่างนึงที่เราติดก็คือเป็นระบบ Wi-Fi Wi-Fi หก รุ่นแปดเสาตัวนี้จะเป็น สามารถ manage บนคลาวด์ตั้งค่าบนคลาวด์ตรวจเช็คว่ามีใครเชื่อมต่อกี่คน ใช้เวลาเชื่อมต่อ กี่ชั่วโมงแล้วความแรงเท่าไหร่ แมค address อะไร ไอ พี อะไรได้หมด แล้วก็ก็จะมีระบบกล้องวงจรปิด ไว้ตรวจดูลูกค้าเพราะว่าที่นี่จะเป็นร้านสะดวกซัก อันนี้ก็จะเป็นประตูห้อง control ที่เราจะ อ่า อ่าเขาเรียกอะไรนะ Security ในการที่ตรวจจับคนเข้าไปเดี๋ยวผมลองเดินเข้าไปนะ อ่าโอเคไม่ต้องถ่ายใช่ไหม